เมื่อว่าแล้วนั่นยาย
หยัง
ข่อยว่าสิพาเมียไป ลงทะเบียนให้มันแล้วซะดอก
เอา เว้าอยู่นี่อันบ่ทันได้จดทะเบียนกันบ่เฮาลงทะเบียนอีหยัง
มันบ่แม่นทะเบียนสมรส
เอาทะเบียนหยังซั่นน่ะ
เฮ้ยเจ้าบ่ฮู้บ่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าออกระบบใหม่
เอาระบบอีหยังเขาคือบ่ได้ยินข่าว
เดี๋ยวนี้เจ้าฮู้จักว่าประเทศเฮาหั่น มันมีการนั่น ละเมิดสิทธิกันจักผัวไผเมียไผปนกันมานึ่งมาเนิด
เฮ็ดจังไดบัด
เขาก็เลยเฮ็ดระบบอันสแกนออกมาเดี๋ยวนี้แต่ว่าข่อยจะเป็นพาเมียไปลงระบบอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่ามันนั่น เล่นแต่โทรศัพท์เนาะคนละบ่ไว้ใจมัน
เออ โอ้เขาสิให้
เดี๋ยวไปพ้อผู้บ่าวอันทั้ง Facebook ทั้งอันนั้นเดี๋ยวก็ไปนำเขาอลอดเลย
โอ้ยก็บ่ว่าแล้วสมัยนี้มันแฮงไว
ข่อยเห็นหลายแล้วอัน
เออ
เล่นแชทคุยกันอันนั้นละวิดีโอคอล้รถไปนำเขาอลอด
โอ เอาบัดนี้เพิ่นสิให้ไปสแกน
บ้านนี้เขาที่เฮ็ดระบบออกมาเนี่ย สแกนทั้งผัวทั้งเมียได้ไม่ว่าสแกนอันผู้เดียวเด้ถ้าบ่ตรงกันหวยบ่ได้สแตก ต้องเอาโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์เจ้ามาเขาสิสาธิตท่องแก่นให้มึงนี่
เอาเว้าอยู่นี่อันสิเอาโทรศัพท์นี่บ่
โทรศัพท์ของผัวของเมียได
เออไปสแกน
ของเมียนี่ ถ้าสมมติว่านี่โทรศัพท์ผัวเนาะ
เออ เออ
สแกนของเมีย
จังสิได้
มันนี่เอาของเมียสแกนของผัวพร้อม บ่ตรงกันก็บ่ได้
โอ้ยมาสร้างว่าแต่บาทนี้
มันเป็นการป้องกันบ่ให้ ผิดผัวผิดเมีย
เออ
แต่ว่าเขาว่ามันดีอยู่
เออป้องกันการนอกใจกัน
นั่นเลียว อันนี้คือผัวแท้เมียแท้
โอ้ย
แต่ว่าบัดนี้ข้อเสียมัน
เอาข้อเสียคือหยังล่ะ
มีรหัส
เออ
เขาที่ล็อกรหัสไว้2 ชั้น 3 ชั้น
ได้
ป้องกันการแฮก กันแฮก เขาที่นอนแล้ว
เขาบ่ได้เฮ็ดจังไดบัดนี้
เขาที่นอนนะเมียเจ้านี่เขาที่มาแฮกเอาข้อมูล
เออ
เพราะฉะนั้นเขาป้องกันไว้2 ชั้นคันลืมรหัสนี่ก็ยุ่งเลย
โอ้ยว่าบ่ได้ โอ้ย
โอ้ยเขาว่ากันคอยแห้งกันหลงหน้าหลงหลังเนาะ
เจ้าสิไปเฮ็ดอยู่ติ
ขึ้นหน้าขึ้นหลังมันก็จะไปเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดดีอยู่
เฮ็ดก็ดีอยู่ดอกข้อยได้ยินเมียเจ้าน่ะมีแต่สิป๋าเจ้า
ยังว่าแล้ว มันก็คุ้มดีคุ้มไล่ ไอ้ข้อยถามมาได้กันเล่นแต่โทรศัพท์มันคุยกับไผเดี๋ยวนี้เธอ คุยกับ FC เชื่อมสายสัมพันธ์ เว้ยคนละอย่างมันนั่น ผสมพันธุ์นะ
โอ้ยเขามีให้มีปฏิสัมพันธ์เนาะ
โอ้ย มันยากแต่มันผสมพันธุ์นี่แหละ
เป็นจังซั่น
ว่าก็จะไปเฮ็ดให้มันแล้วซะดอก
เออไปเฝ้าไปเฮ็ด ข่อยก็สิได้พาเฒ่าอยู่เฮือนไปเฮ็ดตัวสับ
ไปโลดเจ้าแต่ว่าหันพ่อใหญ่เราลืมหน้าลืมหลังบ่ได้รหัสมันจดไว้ได้
ลืมก็แล้วเลยแล้ว
แล้วเลยบ่ได้สิแตกเลย